ทุกคนครับในโลกออนไลน์อย่าง Twitter นะฮะเกิดประเด็นขึ้นอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะในวงการบันเทิงครับผมกับล่าสุดเนี่ยแฮชแท็กแบนมาตาลดาและก็แบนเหมี่ยวปวันรัตน์ครับเกิดอะไรขึ้นแฮชแท็กนี้เกี่ยวข้องอะไรกับสองประเด็นนี้นะฮะวันนี้คม Recap ของเรานั้นจะมาเล่าให้ฟังครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าละครเรื่องมาตาลดานั้นนะฮะเป็นละครที่ออกอากาศทางช่องสามครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นละครที่กำลังโกยเรตติ้งเข้าสู่ช่องอย่างมากเลยทีเดียวฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องสามเองก็ดีรวมถึง Netflix ด้วยครับแต่เพราะความโด่งดังนี่แหละครับทำให้หลายคนนั้นนะครับเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะเรื่องนี้นั้นมีใครเป็นเบื้องหลังบ้างซึ่งได้คำตอบมาว่าเบื้องหลังก็คือคุณเหมี่ยวปวันรัตน์นั่นเองครับและนั่นแหละฮะก็เป็นจุดประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตในโลกออนไลน์นั้นผุดแฮชแท็กแบนมาตาลดาขึ้นมาครับซึ่งเกี่ยวเนื่องกับคุณเหมี่ยวปวันรัตน์นั่นเองครับผมโดยที่เขานั้นย้อนกลับไปเมื่อในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับในครั้งที่เหมี่ยวนั้นนะฮะได้ขึ้นเวทีกปปสนะครับได้พูดถึงประเด็นของมือปืนป๊อปคอร์นนะฮะที่กราดยิงในส่วนของจุดพิกัดหลักสี่นั่นเองครับซึ่งในขณะนั้นนะฮะที่เหมี่ยวปวันรัตน์นั้นได้ขึ้นเวทีร่วมกับท็อปดารณีนุชนั้นนะครับเมื่อพูดถึงประเด็นนี้นะฮะก็มีการหัวเราะและก็พูดข้อความข้อความนี้ฮะนั่นแหละครับทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะผู้กำกับแบบนี้เหรอที่มานั่งกำกับขอไม่สนับสนุนแล้วกันในขณะที่หลายคนมองแล้วว่าสำหรับละครเรื่องมาตาลาดานั้นนะฮะเป็นละครเกี่ยวกับเรื่องของความรักของครอบครัวโดยเฉพาะพ่อนะฮะที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคุณพ่อนั้นถูกกราดยิงเพื่อปกป้องลูกสาวนั่นเองและนอกจากนี้นะฮะก็มีแฮชแท็กนะครับข่าวใส่ไข่เรียกร้องให้รายการนี้นะครับปลดเหมี่ยวปวันรัตน์นั้นออกจากการเป็นพิธีกรเพราะดูว่าไม่เหมาะสมครับและนี่นะครับก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่เหมี่ยวปวันรัตน์นั้นได้ถูกแบนและก็ถูกพูดถึงในประเด็นนี้ครับและแน่นอนครับว่านอกจากจะมีแฮชแท็กที่ออกมาแบนแล้วนะครับก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งครับที่ออกมาปกป้องและก็ยินดีที่จะรับชมละครเรื่องนี้ต่อไปนะฮะกับเรื่องมาตาลดาครับหลังจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อใครจะออกมาพูดบ้างต้องติดตามกันต่อไปครับผมบอกเลยว่าเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ